อีกหน่อยก็มาอยู่กันเยอะแล้วแถวนี้เนาะเริ่มมาสร้าง ครับนี่เป็นบรรยากาศของทุ่งห้วยราบปากแควนะ นี่เป็นทางมาจากกลางทุ่งซึ่งกำลัง เดินทางเข้าสู่ หมู่บ้านนะห้วยราบ นี่ผมก็พาทัวร์ เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่บริเวณหนองประมงนะ เนี่ยทางไปหนองประมงห้วยราบ กำลังพัฒนาเจริญครับที่แถวนี้ใครจะมาอยู่ก็มากันได้นะ บรรยากาศสบายๆกลางทุ่งนะ เกตนะ ร้านนวดก็มีฮะ มีอู่ทำสีรถก็มีนะ เยอะแยะ เป็นบ้านญาติพี่น้องกันนะเนี่ยบ้านอาเปีย บ้านปู่บ้านย่านะ ตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงซึ่งรถดำก็จะมา พักกินข้าวกินปลากันนะ เนี่ยมาอีกหนึ่งคันนะฮะ นี่ ไปจบอยู่ที่ หญ้าบงพริก มีกล้วยนะฮะ จักรยานคันโกร